สวัสดีสวัสดียามเย็นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผม ทำคลิปสั้นๆนะมาดูน้ำที่พลุน้ำดำครับผมปัตตานีทุ่งยางแดงนะครับ มาทำเป็นคลิปสั้นๆลง YouTube ประมาณสัก สี่ห้า นาทีนะฮะ ดูครับคนเยอะมากนะครับผม ผมก็จะพยายามไม่ไม่ให้เห็นหน้าคนอื่นชัดนะเดี๋ยวมัน เป็นลิขสิทธิ์ของเขาฮะ ดูครับผมคนเยอะมากครับ คันไม้คันมือครับผมอยากเอาแหมาให้กะยัดตัว เยอะฮะ คนหาปลาก็เยอะนะฮะ ดูลูกผมเอง ลูกผมเองฮะอันนั้นจะดีนี่อโดเห็นหน้าไม่ได้ครับอโด อ่ะ ตามอะไร ลูกผมเองฮะ เห็นหน้าไม่ เห็นหน้าไม่ได้จริงๆอโด ก็ที่เห็นนี่เป็นหลานๆผมเองฮะ ดูครับ ให้ดูอีกรอบหนึ่งฮะน้ำเต็มครับเต็มถนนเลยนะ ผมไม่ได้เอาแหมานะพอดีมากับรถฮะรถจอดอยู่ตรงนู้นไกลนู้นครับผม ดูครับลูกผมเห็นน้ำไม่ได้ ดูครับผม พลุน้ำดำนะครับเมื่อกี้เดี๋ยว เมื่อกี้ผมถ่าย ป้าป้าเขาตกปลา ปลาเล็กๆนะฮะปลาซิวนะฮะเดี๋ยว ผมลงให้ดูนะครับ น้องเขาตกปลาอยู่นะ อ่ะเห็นแล้วเอ้ยเห็นแล้วดึงแล้วครับดึงแล้วครับ ดึงแล้วดึงแล้ว อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้อ๋อประหยัดจริงเลยอ๋อ กะนี้เขาใช้เหยื่อเป็นเหยื่อ แมงเม่านะฮะส่วนน้องนี่ใช้เหยื่อไส้เดือนครับผม เดี๋ยวครับกะเขา น้องเขาดึงครับดึงครับ เอ้ยตาไกลเลย ของเขาเทที่นี่ Ikan apa dia tak boleh dek? Ikan kenyal tak ada tak? Ikan apa tak boleh? Ada seluar? อ๋อส่วนใหญ่เป็นปลาซิวนะฮะ ปลาซิวควายประมาณนี้นะฮะไซส์ประมาณ นิ้วสองนิ้วนะฮะ อ่ะกินนะครับโลยังไม่ติดครับผม อืม โอ้เลยเราได้แล้ว โอ้ ครับคนก็ทยอยเดินกลับบ้านนะ